สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำวิธีการใช้ยาแก้ปวดที่ชื่อว่า Penthrox นะคะ ก็คือยาตัวนี้นะคะ ยาตัวนี้จะมีส่วนประกอบอยู่สองชิ้นนะคะ ชิ้นแรกก็คือกระบอกที่ใช้สำหรับสูดยา เวลาเราสูดยาเราจะสูดทางด้านนี้นะคะ ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นด้านสำหรับใส่น้ำยาเข้าไปนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็น chamber ของถ่าน chamber นี้ไม่ทำอะไร เวลาที่เราหายใจออกนะคะ ยาก็จะผ่านไปทาง chamber นี้ ถูกดูดซับไว้โดยถ่านไม่ออกจากสิ่งแวดล้อมนะคะ ชิ้นที่สองนะคะก็จะเป็นขวดน้ำยาค่ะ ซึ่งก็จะเป็นของเหลวบรรจุในขวดนี้นะคะ เราจะต้องเปิดขวดนี้ก่อนนะคะ วิธีการเปิดคือ ใส่ขวดยาเข้าไปด้านท้ายนี้นะคะ แล้วหมุนครึ่งรอบเพื่อการคลายเกลียวค่ะ เปิดฝาขวดยานะคะ เมื่อเปิดฝาแล้วก็ใส่ยาเข้าไปในกระบอก ในขณะที่ใส่ยาลงไปนะคะ เราก็จะหมุนไปรอบๆแบบนี้นะคะ เพื่อให้ยากระจายทั่วถึงค่ะ เมื่อใส่ยาหมดแล้วนะคะ เราก็จะเอา chamber ไว้ทางด้านบน แล้วเอามือสอดเข้าไปในเชือกแบบนี้นะคะ จับแบบนี้นะคะ แล้วสูดยานะคะ อมกระบอกยาไว้ในปากค่ะ แล้วสูดหนึ่งที หลังจากสูดยาแล้วนะคะ เราก็จะกลั้นหายใจเอาไว้นะคะนับหนึ่งถึงสิบหรือสิบวินาที เพื่อให้ยาเข้าไปลึกๆ แล้วก็หายใจออกนะคะ ในขณะที่หายใจออกนะคะ ก็ไม่ต้องเอากระบอกยาออกจากปากนะคะ เพราะเราต้องการให้ยาผ่านทาง chamber นี้และถูกดูดซับไว้โดยถ่านนะคะ ครั้งที่สองค่ะ สูดค่ะ แล้วก็หายใจเอาไว้สิบวินาทีแล้วหายใจออก ครั้งที่สามค่ะ สูดค่ะ กั้นหายใจเอาไว้สิบวินาทีแล้วหายใจออก เมื่อครบสามครั้งนะคะ เราจะวางยาไว้ก่อนนะคะ เพราะเราต้องการให้ท่านได้ยาในขนาดน้อยที่สุดที่สามารถบรรเทาปวดได้นะคะ ผ่านไป ห้าถึงสิบ นาทีถ้ายังมีอาการปวดอยู่ก็สามารถนำยามาใช้ได้อีกนะคะ ยานี้นะคะเมื่อสูดเราจะได้กลิ่นกดผลไม้วิทยาศาสตร์อ่อนๆนะคะ เมื่อผสมยาแล้วหรือเมื่อเทยาเข้าไปในกระบอกยานี้แล้วนะคะ ยาจะมีฤทธิ์อยู่ได้แค่เพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะ และเมื่อใส่ยาเข้าไปแล้วไม่ต้องกังวลว่ายาจะหกออกมานะคะ ไม่ว่าจะจับท่าไหนยาก็จะไม่หกออกมาค่ะ ถ้ายังมีอาการปวดอยู่นะคะนำยามาสูดต่อค่ะ เป็นครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า และครั้งที่หกค่ะ ครั้งที่สี่ค่ะสูดค่ะ กั้นหายใจเอาไว้สิบวินาทีแล้วหายใจออกนะคะ ครั้งที่ห้าและครั้งที่หกค่ะ เมื่อครบหกครั้งนะคะ ทางบริษัท confirm ว่าจะหายแน่นอนไม่ว่าจะมีอาการปวดรุนแรงแค่ไหนนะคะ แต่ถ้าเมื่อครบหกครั้งแล้ว เวลาผ่านไปยังไม่เกินหนึ่งชั่วโมง ถ้ายังมีอาการปวดอยู่ก็สามารถนำยามาใช้ได้อีกนะคะ